อ่าครับสวัสดีครับพบกับ Chayo Channel นะครับ วันนี้เมื่อนี้ผมมาตั้งแต่ ทางขอนแก่นนะครับ มามาถ้ำวัวแดงนะครับ มากับเซเบียเซเบียของนามอยู่ครับ เรายืนอยู่ตรงที่ อย่างวะ ทางขึ้นถ้ำวัวแดงนะครับเนาะ พักกันลงทางอยู่ประมาณออกมาได้ซอครับพักกันลงทางอยู่ประมาณ เกือบครึ่งมือนะครับพักกันลงทางเพิ่งมาพ่อนะครับ เดี๋ยว นะครับให้เดี๋ยวผมจะให้เบิ้งบรรยากาศทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นวัดถ้ำวัวแดงนะครับ ให้ดูทางทางขึ้นนะครับนี่นะ วัดถ้ำวัวแดงนะครับ เดี๋ยวห้องมาไหว้ของไอ้ พ่อปู่เทพโลกอุดรก่อนนะครับเนาะ อ๋อ อันนี้นะครับ เห็นไหม ถ้ำวัวแดงไอ้ได้ยินบอกว่าแม่เพื่อนบอกว่าขึ้นไปคล้ายๆ จะเป็น โลกอีกโลกหนึ่งไปเลยครับนะเดี๋ยว เก็บเกี่ยวบรรยากาศ เป็นยังคือคือวัวถ้ำวัวแดงเหมือนครับนี่สัญลักษณ์นะครับ จะเป็นรูปวัว เห็นไหมครับ เป็นวัวตัวสีแดงนะครับเห็นไหม ใกล้ๆเลยครับ
ทดสอบอันนี้ยังบ่แม่นเลยเนี่ย
ฮะ
นี่ยังบ่แม่นนะ
อันนี้ยังไม่แมนมา อันนี้ขึ้นย่างกันไปในบันไดอยู่อยู่ทั้งหนานะ ใครก็ทดสอบกำลังใจครับไป
แรกกินไอติมก่อนเนี่ยก่อนก่อนก่อนขึ้นเนี่ย
เดี๋ยว อ่ะมาไอติม
อ่ะ ไอติมจากสองอันนะครับขนมปังเนาะ
เออขนมปังครับ
มันยังไม่ขึ้นมันไหนคันแรกอยู่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เอาก็ดี เอาก็เทียนยังไม่ทันอีหยังอยู่
เออเนี่ยว่าเออ ทดสอบกำลังใจได้ไหม เริ่มนับหนึ่งตรงนี้นะครับเนี่ย
เจ็ดขันนั่น
พันสี่สิบเอ็ดขันนะมา เอาละครับเสียฮอดเครื่องนึ่งหรือบ่ฮอด เพื่อว่าอู้เข้ามาน่ะเย็นบ้างว่า ทุกที่เข้ามานะครับอากาศอยู่เป็นวัดอะทางของวัดเนี่ยฮ้อน เพราะเข้ามาเอ้ยเขตบริเวณวัดครับ ทางขึ้นเป็นถ้ำวัวแดงเราว่าเอ้ย ไงวะ ไม่ออกเนาะ จังว่าจะคล้ายเป็นอีกโลกหนึ่งแม่นอีหลีครับ ให้ชมบรรยากาศ เย็นเย็นเย็นเลยอ่ะเย็นแบบนี่เลย
ญาติไปวัดบ่เฮ็ดไปแต่ปีเลย
บ่หูแต่ว่าหูแต่ว่า มีคน พบหลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่เทพโลกอุดร หลวงปู่
เดี๋ยวหางหนีก็ถือว่าพูดแน่เนาะ
ให้โชคให้มาเลยหลวงปู่เด้อ เริ่มขึ้นแล้วครับ ให้ดูข้างทาง อย่ามาอวนอัวกูได้ดิ
ว่าคันผู้บ่าวผู้สาวใหม่ๆนี่ใครเยอะมาอายซอยล่ะ
เออ ถ้ามาตอนนี้
แต่ว่าก็เลยหนี
ไปเธอเดินนำก่อนเลยมาดิ
ไป
เปลือกกล้วยยังหนักครับเลย
เขาตามไป
โอ้ปั่นผู้กระดึงวะ
ทำไมมาเราช่วยแล้ว
อันนี้ครับพักแรกเนาะเขาเอิ้นมาพักแรกเนาะ โอ้ โหนะครับหน้าผา โอ้มาพักสองครับ แล้วถาม อะไร เบิ่งปากแล้ว
เนี่ยอะไร เพิ่นเพิ่นแบกขึ้นไปคุณ
ใกล้ฮอดแล้ววะครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้ววะครับผม
พวกเอาทางขึ้นมาใกล้ฮอดยัง โอ้ย
เนี่ยครับ
มันชั้นแรกยัง
ทั้งหลังเนี่ยแหละครับนะ โอ้
แก๊สขึ้นก้อนเขาให้เขาเอาถังขึ้น
โห ลมลื่นนะ ฮอดแล้วกัน ฮอดแล้ว
แสดงว่าเพิ่นนั่น ทันเขาอยู่นี่
เออ
อ้าต้อง
มาปฏิบัติธรรมผมนี้แม่ชี มีแม่ขาวมาปฏิบัติธรรมผมครับ เห็นไหม ถึงแล้ว
ทางน้ำ
อืม หนึ่งพัน นี่ครับ เป็นลานธรรมครับ ขุนเขาแห่งธรรม หนึ่งพันสี่สิบเอ็ดขั้น สาธุสาธุ ขึ้นไปอีกครับ ทำไหนทั้งทั้งว่ะ ถึงแล้วครับตอนนี้
มาเรื่อยๆโล
ฮะ
กินด้วยนะคะ
โอ้เย็นนี้ครับขึ้นมาเนี่ยเย็นเย็นขนาด สวัสดีครับพบกับ เชลนะครับ ขึ้นมาถึง วัดถ้ำบัวแดงนะครับตอนนี้กำลัง เดินไปที่ถ้ำบัวแดงแล้วก็มันมีสองถ้ำนะครับ ถ้ำบัวแดงแล้วก็มีถ้ำน้ำ มีถ้ำน้ำนะครับแล้วก็ พระธาตุอรหันต์นะครับ ไม่เกี่ยวกันแดง โอ้เสียวเจ้าทิน นะครับ เราจะไปถ้ำวัวแดง โอ้นี่เด้
อืม
โอ้นี่ครับถึงนะครับถ้ำวัวแดงสาธุสาธุ
บอกให้สอด
ถอดรองเท้าก่อนนะครับ อันนี้เป็นหน้าปากถ้ำวัวแดงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมด้านในเนาะ
เย็นสิวะ
นี่เป็นถ้ำวัวแดงนะ เป็นที่ปฏิบัติธรรม โอ้มืดป่ะเบียร์ นี่ภายในถ้ำบัวแดงนะครับ วัดที่วัดทรง ปู่ฤาษีนะ นี่หลวงปู่เทพโลกุดร โอ้ ข้างหลังไม่ให้เข้าไปแล้ว นี่เดินสำรวจนะครับนี่ข้างหลัง
นี่มันคือสิ
ฮะ เป็นปองเนาะ
มองทางไหนทำได้แต่ว่ามันบ่
เบียร์เบียร์ เบียร์ร่างจริงของท่าน มาเบิ้งท่านจะเป็นนี่ นี่ นี่คือร่างท่านร่างจริงเลยจริงนี้ อยู่สมัยกึ่งพุทธกาล นี่พระธาตุอรหันต์ห้าพระองค์ครับ
โอ้สีมีความ
ปู่ฤาษีสิงขอนย่างขึ้นไปก่อน อ่า โลเคชั่นเออนั่นแหละ ตอนนี้เรามา อันนี้เป็นปู่ฤาษีนะองค์ปู่ฤาษีนะครับ โอ้นี่ ด้านหลังนี่เป็นพระธาตุพระอรหันต์ห้าพระองค์นะครับจุดที่สาม พระธาตุอรหันต์นะครับเห็นปะ ห้าพระองค์ โอ้นี่ปะ เขาคือภาษารองเท้ามาวะ
คนที่อันนั้นคนที่อัน
นี่ครับ
ขึ้นหลังคาเลย
อันนี้เป็นพระธาตุมั้ย
อืมภาพที่
เห็นไปบ้างนะใกล้ๆ นี่ครับ
เป็นเฮ็ดยังบ่เลี้ยวเนาะ
เออ โอ้พระธาตุถ้ำบัวแดง เขาเป็นพระมหากัสสปะเถระนะครับ เห็นไหม น้ำเนาะ เนี่ยพอจับไอ้ราวบันไดนะครับ จะเป็นไอ้ เหมือนน้ำเปียกตลอดเวลา ฟังไฟ นะครับนะครับ กี่
ห้ามจุดเทียน
อันนี้เขาลงมาห้องพื้นถ้ำนะครับ ที่ สุกยุ่มครับก็ไปข้างล่างก็ได้ครับเพราะว่า
นี่นะมึงนี่เนาะเป็นน้ำเนาะ
เป็นน้ำหมด
อืม
เดี๋ยว
ส่องไฟแล้ว
ก็ฉายไม่ใส่